เสียเวลา 2 นาที แต่คุณจะมีรายได้หลักแสนถ้าคุณดูคลิปนี้ครับ ใช่ครับอย่างที่โค้ชบีบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับว่าคุณเสียเวลาดูคลิปนี้ 2 นาที แต่คุณจะรู้วิธีการหาเงินรายได้หลักแสนต่อเดือนได้ครับ นี่คือวิธีการตั้งชื่อหัวข้อคลิป ดึงดูดความสนใจของคนบนโลกออนไลน์ครับ หลายคนนะครับทำคอนเทนต์แต่คิดวิธีการพาดหัวหรือเปิดหัวคลิปไม่ค่อยออกนะครับโค้ชบีให้หลักการง่ายๆเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าการตั้งชื่อคอนเทนต์นั้นเนี่ยคุณต้องตั้ง 2 อย่างครับเพื่อดึงดูดความสนใจคนอย่างแรกเลยก็คือเขาเสียอะไรไป คนดูนั้นเนี่ยจะต้องเสียอะไรครับ และอย่างที่ 2 คือเสียอย่างนั้นจะได้อะไรกลับมาครับ ถ้าคุณสามารถทำให้คนดูรู้ได้ว่าเขาเสียอะไรไปนิดหน่อย แต่ได้ผลตอบแทนกลับมามากมายมหาศาล การตั้งชื่อแบบนี้แหละครับ จะหยุดนิ้วหรือหยุดความสนใจคนได้ดีครับ คุณลองเอาเทคนิคเสียอะไรไป และได้อะไรกลับมาในจำนวนที่มากกว่าเท่าทวีคูณ แบบนี้แหละครับ คือเทคนิคการตั้งชื่อที่หยุดนิ้วและหยุดความสนใจคนได้ดี คุณลองเอาเทคนิคนี้นะครับไปปรับใช้กับการตั้งชื่อคอนเทนต์ของคุณดูนะครับ และคุณจะมียอดวิวเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์